วันนี้ผมได้ลงพื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่ของจังหวัดเลยใช่ไหมอันนี้ยังอยู่เลยเอ้ยอยู่
น้ำโสม
น้ำโสมน้ำโสมก็อุดร
อุดรครับ
นะครับ แหมยังติดใจอยู่ที่เลยอยู่เลยนะครับดังนั้นวันนี้นะครับในสวนแปลงยางที่พ่อเท่ดูแลอยู่นี้นะครับ ว่าเราได้มาทำการแก้ไข นะครับ ว่าเรื่องของต้นยางต้นนี้
ครับ
เดิมทีมันเป็นยังไง
มัน หน้ายางตายยางไม่ออก
หน้ายางตายนะครับ ตัดไม่รู้กี่ด้าแล้วครับ
ครับ
ไม่มีน้ำยางออกมาเสร็จแล้วนะครับ มาดูว่าเราทำการแก้ไขและบอกวิธีการตัดให้เอียงองศาในการตัดด้วย วันนั้นเรามานะครับ นี่ด้านนี้นะพ่อเท่อามาอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เราเปิดกรีดและสเปร
ครับ
ย์ตัวนี้เข้าไปนะครับ
ครับ
ฉีดเข้าไป
ครับ
แล้วก็ทำการผสมน้ำลดลาดลงที่โคน
ครับ
หลังจากนั้นมาตอนนี้ได้ระยะเวลา1 เดือนนะครับ แต่1 เดือนเนี่ยพ่อเท่เปิดกรีดมาตลอดเลย
ครับ
นะครับ เปิดกรีดมาตลอดก็ได้น้ำยางมาตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ได้น้ำยางมาตลอด
ถ้ายางปกติยางมันตายหนึ่งไม่ออกเนี่ยฉีด
ครับ
เว้น3 วัน
ครับ
แล้วก็มาเปิดกรีด
3 วันมาเปิดกรีด
ครับ
ฉีดปุ๊บเว้น 3 วัน
ครับ ครับ
แล้วมาเปิดกรีด
ครับจะได้น้ำยาง
ได้น้ำยาง ตอนนั้นที่พ่อเท่มากรีดปุ๊บเนี่ยเห็นมันไหลเลยใช่ไหมครับ
ครับไหลเลย
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันช่วยได้ด้วยวะเนี่ยมันคิดค่าแรกก่อนแล้วก็เลยตัดมาเรื่อยๆเลย
ครับ ครับ
นี่ตัดมาประมาณกี่มีดได้ถ้านับมีดเนี่ย
ครับ ก็
นับมีดได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยนี่ประมาณนี้ก็3
ครับ
นิ้วแล้ว
ครับ
นะ
ก็ตีประมาณเนี่ยประมาณ เดือนน่ะ
เกือบเดือน
ครับ
ได้น้ำยางมาตลอดเลยที่ไหลอยู่อย่างเงี้ยนะเนี่ยเพิ่งตัดเนี่ยนะฮะไหลเต็มนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าสินค้าที่เรามาช่วยเนี่ยนะครับมาช่วยในเรื่องของการแก้ไข
ครับ
ต้องเรียกว่าแก้ไขเนาะ
ครับ
มาเรียกแก้ไข แล้วก็ในส่วนยางดีเนี่ยพ่อเท่ได้เอาไปใช้ด้วยป่ะ
ก็ไปใช้ครับ
ไปใช้ด้วยความรู้สึกที่ผมบอกว่าเปลือกมันจะนุ่มมันนุ่มอย่างที่ผมว่าไหม
ครับ ครับ นุ่มครับ
นุ่มนะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นที่2ก็คือเรื่องการจับสถิติในการเรื่องของแข็งตัวหรือเรื่องของน้ำยางเนี่ยความขาว
ครับ
หรือความสวยหรือมีน้ำหนักเนี่ยเริ่มจับได้ยังว่ามันค่อนข้างที่จะดีกว่าไม่ฉีด
ครับดีกว่าครับยางมันจะข้นครับ
อย่างจะข้นกว่านะ
ครับข้นกว่า
ดีกว่านี่คือคำยืนยันจากพ่อเท่เนาะ
ข้นเหนียวครับ ครับ
พ่อเท่ช่วยบอกพื้นที่ตรงนี้อีกสักครั้งเพื่อคนที่กำลังดูวิดีโอม้วนนี้เนี่ยอยู่อำเภออะไรนะครับตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไร
ครับ อยู่ ตำบลสมเยี่ยม
ตำบลสมเยี่ยม
ครับ
อำเภอ
อำเภอน้ำโสม
น้ำโสม
อุดร
จังหวัดอุดร
ครับ
ชื่อของพ่อเท่ชื่อเต็มๆเลย
ชื่อเต็ม
ชื่อน
ๆนายนวลจันทร์ครับ
ายนวลจันทร์หรือชื่อเล่นว่าชื่อพ่อเท่
ครับ
นะครับที่นี่ที่เขาเรียกกันอยู่นะครับ
ครับ
แล้วเคยมีบริษัทใดบ้างที่มาเนี่ยพ่อเท่ได้เห็นมีการเขาเข้ามานี่บ่อยไหมหรือ
ก็
หลาย
หลายเหมือนกันครับ
เหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วมีการติดตามมีการประเมินผลมีการทำอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีครับ
มาขายแล้วก็ไป
ครับ
แล้วเราก็ซื้อไว้
ซื้อ
เสร็จปุ๊บแล้วก็บอกไม่ได้ผล
ครับ
เขาก็หายเงียบไปเลยแต่วันนี้มาเราก็ต้องการหาความจริง
ครับทิ้ง ครับ
เราคุยกันสักครู่ว่าคุยความจริงพ่อเท่พูดออกเลยไง
ครับ
ขอพูดตามตรงความจริงได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วมาเปิดกรีดดูแล้วก็ใช้อยู่
ครับ ครับ
ก็ตอบ ว่าโอเค
โอเคครับ
โอเคนั่นคือคำยืนยันของพ่อเท่นะครับพี่มาดูเหตุการณ์แล้ว
ครับ
จากพ่อเท่เองเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
พอดี
นะครับ
เบอร์
เป็นเพื่อนกันเนาะ
ครับ
ความรู้สึกได้คุยกับผมแล้วเนี่ย
ครับ
มันน่าจะมีการพัฒนาไหมหรือบอกว่า
ดีครับก็พัฒนาการเปิดกรีดนะ
เปิดกรีดนะและตอนนี้เชื่ออย่างว่าในการเปิดกรีดเอียงองศาหรือการอะไรเนี่ยขนาดตะกี้เนี่ยของพ่อเท่เนี่ยยังยิกมีดเขาเรียกว่าภาษาใต้เรียกยิกมีดนะผมยังติดอยู่ไล่มีดมาเลยอ่ะยังชักไม่ทันนะครับเรามาเปิดตะกี้กล้องยังมาไม่ทัน เราก็เปิดลงมาดูเลยเนี่ยฮะยังไหลอยู่
ครับมันได้องศาเนาะ
ได้องศาผมบอกแล้วว่ามันได้องศาหนึ่งประเด็นที่สองถ้ายางไตนึ่งมันคงไม่ออกมาไหลอยู่ขนาดนี้ตลอด
ก็
ครับ
แสดงว่าวันที่เรามาแก้มันกำลังเริ่มเป็น เราแก้ปัญหาถูกจุดมันก็เลยแก้ปัญหาได้ทันต้นนี้ไม่พอแล้วมีต้นเล็กด้วยใช่ไหมคัรับ
ต วเล็กจะไม่มีน้ำยาง
เดี๋ยวไปดูต้นไหนต้นนี้เหรอพ่อที่
ครับไม่มีน้ำยาง น้ำยางจะไม่มี
อ้าวดูนี่ต้นนี้ฮะ วัดได้นะฮะดูดิ ถึงเปาะนี่ตัดออกมาน้ำยางมาแล้ว เห็นไหมครับน้ำยางมา ต้นนี้มันเหมือนกันไหมที่ไม่มีน้ำยาง
ครับ
เหมือนกันมีน้ำยาง
ครับ
ตอนนี้เปิดมามันออกทุกเส้นเลยไหมออกเต็มหน้าเลยอ่ะทีนี้สุดท้าย อยากให้พ่อเท่ บอกเบอร์โทรศัพท์ถ้าเขาเกิดอยากจะรู้ว่าจริงเหรอคุณใช้จริงเหรอใช่แบบนี้จริงเหรออยากถามข้อมูลนี้ยินดีให้คำตอบไหม
ยินดีครับ
บอกเบอร์โทรศัพท์ให้หน่อย
เบอร์โทรศัพท์ก็088 0
088
ครับ030
030
9293ครับ
9293นั่นพ่อเท่
ครับ
โทรศัพท์เข้ามาหาอยากรู้ข้อมูลนะครับแต่เราจะทำการแก้ไขและก็ดูแลกันแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่ามันจะโอ้โหวิเศษในเวลาแต่อยู่ที่หัวใจต้องการใช้นะโอเคครับวันนี้ผมในทีมงานของบริษัทฟรีดอมไลท์นะครับมีพี่เดนจากภาคใต้นะครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการภาคสนามนะครับแล้วก็มีน้องวัดนะครับแล้วก็จะมีรองอูเข้ามาด้วยฉะนั้นวิธีการวันนี้ที่ลงมาถึงพื้นที่นี้จะทำหน้าที่ตรวจสอบดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันโอเคขอสวัสดี
ครับ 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 ครับ
ลาแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ